สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ตัวนี้เป็น รอกมือสองนะครับ เป็นแบรนด์ของ เอส เอ็ม เป็นรอกเกาหลีนะครับนี่ เกาหลีชัดเจนเลย Korea ก็ตัวนี้เป็นงานช่างครับ เดี๋ยวจะงานช่างตรงไหนนี้ครับ งานช่าง ไอแผ่นตรงนี้มันหายไปครับ ต้องหามา หามามาปิดไว้ครับ ถ้าไม่ปิดก็ก็ใช้ได้นะ ผมว่ามันเพราะว่ามัน มันก็ใช้ปกติอ่ะ ก็ถ้ามีอะไรมาปิดหน่อยก็จะดีครับ เดี๋ยวจะเช็คระบบ หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้เลยครับ spool ขูดโรเตอร์นะ ต้องหาแผ่นรองครับ แผ่นรอง spool หน่อย หมุนเดินหน้าลื่นเลยครับ การกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ ตัวนี้เป็นรอกเบรกท้ายนะครับ ก็ขนาด spool เป็นโลหะครับ spool น่าจะเป็นไออลูมิเนียม ส่วนตัว body อ่า น่าจะเป็นคาร์บอนหรือกราไฟต์ครับ น้ำหนักเบาอยู่นะ ขนาดก็ประมาณเดี๋ยวผมประมาณให้ก่อน ประมาณ บี จี บี จี สิบห้าถึงยี่สิบครับ ประมาณเบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์เบอร์สามพัน สามพันห้าครับ ไม่ไม่ไม่เกินสี่พันประมาณเบอร์ไม่เกินสี่พันครับสามพันห้าถึงสี่พัน ก็รุ่นเป็น อาร์ ที เอส สอง สองพัน อาร์ เอ็กซ์ นะครับ นี่ครับขนาดจุสาย ก็เช็คไปถึงไหนละหมุนเดินหน้าถอยหลังได้ การกลับทำงานสปริงหน้ารอก เด้งดีครับ เปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดัง ส่วนเบรก เบรก เฮ้ยเบรกมัน เบรกมันฟรีไปเลยนะ เดี๋ยวนะ เบรกมันไม่แน่น มันฟรีไปเลยครับ เอาลองไปซ่อมดูครับตัวนี้ ก็ที่เหลือก็ spool ถอดได้ไหม spool ยังถอดไม่ได้นะ ผมกด ตัวนี้ขายเป็นงานช่างครับอ่ะขายสองร้อยห้าสิบบาทครับรวมส่ง ใครซ่อมได้ใครอันนั้นได้ก็ลองไป ลองไปซ่อมดูครับ